รอครับรอสวัสดีนะครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสีหอมนะครับนครหลวงเวียงจันทร์นะครับสปปลาวเด้อ
คนหลายขนาดเลย
เพิ่งผมพามาดู บรรยากาศร้านค้าร้านหิมทางอยู่ที่ นะครับนครหลวงจันทร์โอ้ยทุเรียน โอ้โหของกินเยอะ โอ้มะเขือเผา มะเขือเผา มะเขือเผาพี่
มะเขือเผา
หมายหมายถึงผมนี่มะเขือเผาแล้วตอนนี้ อะไรตีนไก่ มีกรอบของกินเยอะ ขนมปัง อืมข้าวโพดคั่ว ตะโก้
เราจะเข้าไปข้างในไหม
เข้าบ่ มันเป็นข้างในข้างนอกเป็นมันเหมือนถนน ถนนคนเดินครับเพราะว่าบกของหลายขนาดเลย โอ้เค้ก โอ้เค้กน่ากินนะครับ
หนาวขนาดมื้อนี้
โอ้หอย นู่นน่ะต้มหอย หอยโข่ง ห้าสิบ ห้าสิบพัน หอยไอหอยหอยอันบ้านเฮานะ น้ำน้ำปิ่น โอ้ยขอฟิงไฟก่อนหนาว <laughs> ซื้อซื้อพี่ยังฟิงไฟเขาอีก โอ้ของกินหลายครับนี่อยู่นี่อยู่ที่ ตลาดสีหอมนะครับนครหลวงเวียงจันทร์บ้าผลิตผลิตนะครับของ ของกินแบบหืม สุดยอดเลยครับสุดยอดเบิ่งผลไม้ นะผลไม้อ้าวทำไม แครอท แครอท ปั่นน้ำส้ม บอสบักแตงโม วอเตอร์เมลอน สามสิบพันกีบ มะพร้าวอ่อนบ้าบิน บ้าบินบ้าบินพี่บ้าบินไหม
ไม่เอาบ้าบินเรามีเราบ้าอยู่แล้ว
อ๋อเราเรามัน
เอาไหมเจ้าจะเอาไหม
ผมอยากลองชิมดูอะ
เอาสิ
เพราะคนเห็ดเราเป็นเห็ดแซ่บพะนะ
นู่นมันอยู่นู่น
เราซื้อเจ้าคนเห็ดซื้อมาเนี่ยใดคนเห็ด คือเป็นตะแซ่บแท้ อันนี้ไม่เป็นตะแซ่บเท่านี้ ขนมบ้าบิน
มันม่วงมะพร้าว
อันอันเท่าไหร่ห้า สิบห้าพัน
เอาสามรสเลย
เออเออเอาสามเอาสามรสเลย
ตัดเลยเด้อ
ขขายดีบ่
โดย ได้ขายอยู่
ปิดห้างจักโมง
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
โดย
เปิดเด้
เปิด จักโมง
ตัด
สี่โมงขึ้นมา
ตัดเป็นตัดเป็นซี่เลยตัดเป็นซี่เลย
สี่โมงขายคู่มือบ่
แม่น ขายทุกมื้อ
โอ้ซื้อแนวใดเจ้า
ชื่อออน
ออน แม่ค้าตะโก้เอ้ยแม่ค้า บาบินเนาะอยู่ตลาดสีสีหอมนะครับ
แต่แม่ค้าไม่ได้บ้าใช่ไหม
แม่บ้าเฮานี่แหละบ้าแม่ค้าน่ารักอยู่อยู่บ้าน <laughs> เบิ่งเบิ่งคุณครับ
ตลาดบาบินเฮ้ย
เอ้ย
ตลาดบ้าบินไปกันใหญ่แล้ว
บาบินเจ้าแรกตลาด
ตลาดสีหอม
โอ้ยจุเบิ่นน่ะมีแนวเว้า
หาแต่แนวซิม
อือหือ เท่าไหร่นะ
ถ้าบ่แซ่บแล้วค่อยกลับมาหาเจ้านะ
ได้
โอเค
หนึ่งหมื่นห้าพัน
กลับมาซื้อซ้ำ
จ้ามาซื้อซ้ำเดี๋ยวสิมาซื้อซ้ำอีก โดยโดยโดย สิบห้าพัน
Ja, die verschillen wij pakken.
นี่ครับมีมะพร้าว
Kokos.
เจ้าแรกในตลาด
สาลี มันม่วงแล้วก็ออกสแกนบะเมนวันปี โอเคขอบใจเด้อบาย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  บายบาย ไส้กรอกบ่อนึกว่าไส้กรอกอีสานบ่แม่นเด้อครับเป็นไส้กรอกบ่ออ๋อ <laughs> หยอกเด้อหยอกเด้อ ป้าของกินหลายแห้งครับ อันนี้น้ำ ไหทองคำ เอาน้ำลำไย <laughs> เดี๋ยวเรียนเรียนเรียนบ่ทันเด้อ เพราะเป็นบ้านเฮาเด้นี่เด้อเฮาบ่เว้าแต่ทีมแต่เด่นเด้อ เอาหยอกเด้อครับเด้อทุกคนเด้อผมเป็นคนมักหยอกอารมณ์ดีเด้ออย่าว่าอย่าถือโทษโทษเครื่องไปเด้อ ตอนนี้เขาก็ยังเลาะนะครับป๊อดอันร้านนี้นะครับ
ปานเด้อนมปาน
มากไม้หรือว่าผลไม้นะครับทั้งมีทั้งดองทั้งสดแบบของ ของส้มร้านนี้ของส้ม อะไรพี่ อู้แซลมอนหอยนางรมบ่
นั่นไง
ว้าวว้าวว้าวบ่เอาแล้วพี่ผมสิอิ่มแล้วพี่ <laughs> อะไร โอเคโอเคไป
อุ้ยเต้น
เป็นตะก้อยเนาะ
โอ้ยอันนี้อันนี้อยากให้พยาบาลเห็น ใครจะกินให้เอง
เรากล้ากินอยู่ว่าจะคำหนึ่งสองคำ
อย่า
กล้าวะ
สู้จูน
กุ้งเต้นกุ้งเต้นอยู่ตลาดสีหอม
ไป
ตลาดสีหอมกุ้งเต้น
เจ้าพวกเจ้าเหรอ
แม่ผมบ่อยากกินพี่ ผมอิ่มแล้วผม
ไม่ เนี่ยนี่ฟิว
โอ้ยน้องน่ารักมากเลยตอนนี้เราใส่
เอาสิมาลองชิม ก้อยกุ้งสดๆเพิ่น
ก้อยก้อยกุ้งบ่ทางนี้เอ้ยเนี่ยไหน
แซ่บ เอาแบบแซ่บ
บ่บาปเนาะ
ให้เรา ก็เขาเอิ้นก้อยกุ้งบ่ ก้อยกุ้งกุ้งเต้น กุ้งเต้นกุ้งสด
เคยกินก็จะกินให้เบิ่งมื้อนี้
วันนี้เราจะมากินกุ้งโคโยตี้นะครับ อยู่ที่สปปลาว
เป็นๆเลยนะ
กุ้งเต้น
ขายกุ้งเต้น
โอ้โหมันตักเอา
โอ้
โอ้
เรียกดีมันกุ้งทั้งคืน
เต้นเมื่อคืนละบาทนี่
อีทำไปให้นะ
เอ้าอ๋อแล้วก็เขย่าเขย่าเช็คเช็คเช็ค
เขาอี
จบ ว้าว
นู่นนู่น
เต้นดูดูเลย
อีกเป็น
กระโดดคาคาถ้วยเลยนะในท้องฟ้า
เลยเลย
หอมหอม
ขอบใจเออหอมพักอันนั้นเนอะโอเคอ่าขอบใจเด้ออ่าบัส บาทบอกว้าวเดี๋ยวขอบใจเด้อนี่เอาพี่ทองไหม
มันมันดิ้นแรงอยู่
มันแรง มันยังมันสดเนาะสดแห้งขนาดเลย
เวลนักจะรู้มัน
ช่วยหนูด้วยอย่ากินหนู โอ้ไฟลุกไฟท่วมแล้วบัดนี้เฮ็ดอิหยังกันเนาะบัดนี้ โอ้มันคือซาคือซ่าแท้ละอิหยังล่ะโอ้เราปิ้งอิหยังบ่ ไฟบีบมาล่าไฟลุกอืมมาล่ามาล่าเฮ้ย
นี่ร้านดัง
ไหน
นี่แหละมา
โอ้
ผมเคยมากับพี่กุ๊กไก่อยู่
บ่
เป็นมาล่า
นี่นี่เพิ่นก็เป็นมาล่าไฟลุก พับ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 
กินจักเดือนบ่
อืมหอมอ่ะหอม
หอมจริง เราต้องเข้าต้องอยู่ไกลๆนะ
เดี๋ยวไฟมันพ่วงใส่บ่เออนั่นดิเพิ่นก็นับไม้ใส่
ไฟน่าจะไม่ติดแล้วเฮ็ดสุกแล้ว
อ๋อสุกแล้วต้องต้องให้เพิ่นขึ้นใหม่เนาะ
มันไหม้
อ๋อครับโอ้โอเคครับลุกแล้วครับ อุ้ยลุกแล้วไปโอ้โหโอ้โห
แล้ว
นี่มันสุกเลยเด้
สุกแล้ว
อันเท่าใดนี่
อันหนึ่งสี่สิบอันหนึ่ง
สี่สิบพัน
ต้องกินอยู่นี่เลยว่ะ
กินอยู่นี่ก็ได้ หรือว่า
กินข้างนอกก็ได้
กินข้างนอกก็ได้
อย่างนั้นกินอยู่นี่เขินแม่ค้านะ
นี่ไงสี่สิบคนเรามีนี่ เอาไหมอ่ะ
เอาตัวนี้
เอาตัวหนึ่งเขาอยากก็ให้เขากิน
ตัวละใส่สี่สิบป่ะ
สี่สิบเอก
ตัวละสี่สิบนะ
เอาไหม
เอาไหม
นะลองก็ลอง
ตัวนี้ก็สุกแล้ว
อ่ะอันไหนนิยมยอดนิยมอันไหน
มัดไม่เยอะ
นี่ปะ อันนี้อ่า
คือกัน
เก้าเอาไหม
เก้าเอาไหม
เอา
แต่อันนี้แต่อันนี้น้องอ่ะยังบ่ได้ใส่หอมมือซื้อคันเอาเอามาแล้วก็ใส่หอมเกี๊ยวใส่หอมบัวให้
อ่าอ่าโอเคเอา อันนี้คืออย่างอะ
หอยนางรม
หอยนางรม
ใส่อันเดียวกันเลยบ่
ได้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 
เดียวกันเลยก็ได้
กินเลยก็ได้มันกินโซ่อยู่นี่เลยป่ะเอา
เขินไหมคะ
เขินเหรอ เขินที่ยัง
กว้างอ่ะ
เพิ่น
แซ่บเด้อ
บ่กล้ากินหอยโชว์ได้เพิ่นนี่เพิ่นบ่ว่ากินหอยโชว์เพิ่นนี่
ต้องลี
ใช่ยังนั้น
กินในที่ลาบใช่ไหม
เจียว เจียวเจียวซีฟู้ดวะ
แม่
เดี๋ยวซีฟู้ดนะ
ได้บอกได้ตัก
อย่าใส่หลายเด้อเอาอย่าเอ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 าพอดีแล้วเจ้า
จะจำไว้นะจะเอาน้อยๆนะ
เอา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 พอดีแล้วเจ้า
ได้ใส่แล้ว มันเท่าไหร่นะ ต้องเป็นแปด
ได้
แสนสาว
เป็นแสน
ไม่ค่าซื้อในใดห้านนี่
ตัวละสี่สิบ
โอเคขอบใจห้านห้านยักษ์ห้านซื้อ
เอ๊ะละฮันละฮัน
หอย
หอมกระเทียม
หอม
จังซี่เนาะ
หอมหอมกระเทียม กาลิกเฮา แม่ค่าได้ซื้อในใดแม่ค่า
แม่ค้าซื้อวาด
วาด
ซื้อมีนา
มีนา น้องวาดกับมีนานะครับ เป็น
เมษา
สาวขายหอยไอกระเทียมเนาะอย่างนะหอยหอนนรงนางลมกระเทียมอยู่ตลาด
สีหอม
สีหอม เมือง โอเค bye bye ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ฝั่งนู้นก็เป็นโซนถนนนะครับ โอ้ยหนาว มันเป็นเหมือนแบบซอยแบบถนนคนคนเดิมนะครับ ร้านค้าก็เยอะนะครับหลายหลายแล้วก็จะเป็นสองข้างทาง ก็จะมีพวกรถเข็นขายพวกอาหารนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะครับ ให้เรามานั่งกินแบบชิลๆนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นโซนตลาดนะครับ เมื่อกี้เข้ามาจากโซนตลาดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นของกินล้วนๆเลยครับแบบโอ้โหหลากหลายขนาดเลยนะครับ ส่วนข้างนอกนี่จะเป็นโซนของกินเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นโต๊ะแล้วก็มีแบบร้านนั่งชิลนะครับ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยซูชิแบบ หอยหอยต้ม หอยต้มก็มีนะครับ ว้า น่ากินครับโอ้โหดูหอยคลาแรง ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่เกือบซ้ำกับปั้นค่อยเลย
หอยใหญ่มาก
ไส้กรอก หอยแครง แต่ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกยำ ยำของหอยกุ้ง อันนี้กุ้งครับ กุ้งแล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ปลาแล้วก็ไก่ ก็จะกินนะครับของเยอะมากเลย น่ามาเที่ยวเนาะ ดีมากเลย